สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านระหว่างบรรทัดของคุณสันติสุข มะโรงศรีนะครับเป็นคอลัมน์ที่จะเขียนทุกๆวันจันทร์แล้วก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับวันนี้วันจันทร์ที่ สิบห้า พฤษภาคมหัวข้อที่ให้ไว้เนี่ยคือใครเป็นนายกรัฐมนตรีพรรคไหนเป็นรัฐบาล เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ คุณสันติสุขบอกว่า ขณะที่เขียนบทความนี้เนี่ยนะครับ ยังไม่ปรากฏผลการเลือกตั้งออกมานะครับแต่ก็เชื่อแน่แหละครับว่าคงจะไม่มีพรรคใดพรรคเดียวเนี่ยได้คะแนนเกินสามร้อย เจ็ดสิบหกเสียงหรือว่าเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภาที่จะเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรี เลือกตั้งเสร็จเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องติดตามหลังจากนี้มีอะไรบ้างประการที่หนึ่ง เมื่อพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเสนอชื่อในบัญชีนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยและจะมีพรรคไหนให้การสนับสนุนบ้าง จุดยืนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยยืนยันเอาไว้ชัดเจนแล้วนะครับว่านายกจะต้องอยู่ในบัญชีรายชื่อแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยเท่านั้นซึ่งก็คือแพทองธารเศรษฐาทวีสินหรือไม่ก็ชัยเกษมนิติสิริเท่านั้น แพทองธารเนี่ยประกาศเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าจะไม่จับมือกับพรรครวมไทยสร้างชาติ แล้วก็จะไม่จับมือกับพรรคพลังประชารัฐ พรรคไหนจะโหวตให้นายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยแหละครับ เมื่อนโยบายหลักคือการเอาเงินแผ่นดิน ห้าแสนห้าหมื่น ล้านบาทเนี่ยมาแจกกันหัวละหมื่นเข้ากระเป๋าเงินดิจิตัล คนรวยก็ได้ด้วยนะครับ การปราศัยเวทีปิดท้ายของพรรคเพื่อไทย ก็เห็นได้ชัดนะครับถึงความผูกโยงกับทักษิณชินวัตรกลับบ้านโดยอ้างว่าจะปรึกษาการบริหารประเทศทั้งๆที่ทักษิณเนี่ยคือคนโกงหนีคดีทุจริตประพฤติมิชอบ ไม่มีใครเชื่อนะครับว่าทักษิณเนี่ยจะกลับมาติดคุกสิบปีตามคำพิพากษาที่มีติดตัวอยู่ โดยไม่มีการอาศัยอำนาจรัฐเอื้อประโยชน์บางประการไม่มีใครเชื่อครับ นี่เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองเนี่ยนะครับ พรรคก้าวไกลพร้อมที่จะจับมือกับพรรคเพื่อไทยแน่นอนจริงหรือเปล่า แต่อย่าลืมนะครับนโยบายของก้าวไกลที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งแล้วก็ทำลายระบบนิติรัฐนิติธรรมเนี่ยคือการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วก็การนิรโทษกรรมคดีการเมือง ซึ่งก็รวมถึงคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วยซึ่งก็คือคดีของแกนนำม็อบทั้งหลาย ที่ออกมาสนับสนุนพรรคก้าวไกลโดยออกมาป่วนเมืองบ้างด่าในหลวงบ้างจาบจ้วงสถาบันอยู่ก่อนหน้านี้นี่แหละครับทั้งหมดนั่นแหละครับ ให้ท้ายม็อบที่ด่าในหลวงแล้วก็จะอาศัยอำนาจรัฐล้างผิดให้กับพวกที่ด่าในหลวงพร้อมๆกับการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอย่างนั้นแหละครับ ประการที่สามครับ จำนวนเสียงสสของพรรคเพื่อไทยและก้าวไกลรวมกันแล้วเนี่ยจะได้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงหรือไม่ถ้าถึง คนเป็นนายกรัฐมนตรีก็จะอยู่ในบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย ข้อสี่แต่ถ้าเกิดเพื่อไทยกับก้าวไกลรวมแล้วไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงแล้วครับจะเกิดอะไรขึ้น จะมีเสียงของสสและสวมาช่วยกันสนับสนุนจนครบสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงหรือไม่ เห็นได้ชัดนะครับว่าพรรคการเมืองที่จะมีเสียงสสมากพอเนี่ยคือพรรคภูมิใจไทย พรรครวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐ พรรคประชาธิปัตย์พรรคชาติไทยพัฒนาพรรคชาติพัฒนากล้าล้วนแล้วแต่ไม่มีนโยบายที่สอดคล้องกับพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลเลยแม้แต่นิดเดียวตรงกันข้ามซะด้วยซ้ำไปครับหลายเรื่องเนี่ย ยืนอยู่คนละขั้วอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นยากครับที่พรรคการเมืองเหล่านี้ จะมาตระบัดสัตย์ จะมาทรยศกับประชาชนที่ลงคะแนนให้แล้วข้ามมายกมือหนุนนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย เพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ยยืนยันแล้วนะครับว่านายกต้องมาจากพรรคเพื่อไทยเท่านั้นไม่มีการแบ่งกระทรวงดีๆให้แม่ง ส่วนสวยิ่งเป็นไปได้ยากครับเพราะว่าสวต้องคำนึงถึงความมั่นคงของประเทศคำนึงถึงเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและก็ภูมิรัฐศาสตร์ของโลกด้วย แต่ปรากฏว่านโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเนี่ยล้วนและจะสร้างความเสี่ยงอย่างรุนแรงทั้งนั้นเลยนะครับทั้งแจกเงินแผ่นดิน ห้าแสนห้าหมื่น ล้านบาท ซึ่งอาจจะต้องกู้เพิ่มแน่นอน ทั้งแก้กฎหมายในหมวดความมั่นคงนิรโทษกรรมคดีหนึ่งร้อยสิบสอง ทั้งเรื่องการยกเลิกการเกณฑ์ทหารอีกทั้งยังมีข้อครหาว่าจะรื้อคดีโกงของทักษิณอีกต่างหาก นี่เป็นประการที่สี่ ประการที่ห้าครับ เมื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยได้คะแนนเสียงสนับสนุนจากสมาชิกรัฐสภาไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงเนี่ยนะครับ แปลว่าพรรคที่มีคะแนนเสียงสสลำดับถัดไปก็ต้องไปจัดตั้งรัฐบาลมา ก็ต้องให้ได้คะแนนเกินสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงด้วยเช่นกันและต้องได้คะแนนจากสสเกินสองร้อยห้าสิบเสียงด้วยนะครับเพื่อให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร ขั้นตอนตรงนี้เนี่ยเป็นไปตามครรลองประชาธิปไตยปกตินะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนี่คือประการที่ห้า ประการที่หกครับ พรรคภูมิใจไทย พรรครวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐ พรรคประชาธิปัตย์พรรคชาติไทยพัฒนาพรรคชาติพัฒนากล้า พรรคการเมืองเหล่านี้เนี่ย มีโอกาสสูงนะครับ ที่จะมีการเจรจากันรอมชอมกันในนโยบายการทำงานร่วมกันเพราะว่าไม่มีนโยบายหลักเรื่องใดที่จะขัดแย้งกันถึงขนาดจะร่วมงานกันไม่ได้เลยไม่มีเลยนะครับไม่มีการแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองไม่มีการแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบหกไม่มีการแจกเงิน ห้าแสนห้าหมื่น ล้านบาทไม่มีการนิรโทษกรรมคดีการเมืองไม่มีการล้างผิดคดีโกงไม่มีเลย อย่างน้อยๆสี่พรรคนี้นะครับ จำนวนสสรวมจะเกินสองร้อยห้าสิบหรือไม่เดี๋ยวรอคำตอบแล้วก็จะมีพรรคใดไปเข้าร่วมอีกจนเกินสองร้อยห้าสิบหรือไม่ก็น่าลุ้น แล้วสวสองร้อยห้าสิบคนก็ไม่มีเหตุอะไรนะครับที่จะไม่สนับสนุนบุคคลที่พรรคการเมืองกลุ่มนี้เนี่ยเขาตกลงร่วมกันที่จะเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วถ้าคะแนนเสียงรวมกันได้เกินสามร้อยเจ็ดสิบหกคน ก็จะได้นายกที่มาจากบุคคลที่อยู่ในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองกลุ่มนี้นะครับ นี่คือประการที่หก ประการที่เจ็ดครับสวส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อว่าจะไม่สนับสนุนให้มีรัฐบาลเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎรหรอกครับสวจะไม่มีอำนาจหน้าที่ถ้ารัฐธรรมนูญไม่บัญญัติให้อำนาจหน้าที่เอาไว้ เมื่อรัฐธรรมนูญบัญญัติให้อำนาจหน้าที่โดยผ่านประชามติสวก็ต้องทำหน้าที่บนพื้นฐานของผลประโยชน์แผ่นดินเป็นสำคัญ หนึ่งในอำนาจหน้าที่เนี่ยคือการให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีในระหว่างห้าปีแรกดังนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อมีการประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรออกมาแล้วก็ถือว่ามีรัฐสภาก็คือสสและสวแล้วนะครับ จากนั้นก็จะมีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพื่อพิจารณาเลือกบุคคลที่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งเอาไว้ มติของรัฐสภาที่เห็นชอบการแต่งตั้งบุคคลใดให้เป็นนายกรัฐมนตรีต้องกระทำโดยการลงคะแนนอย่างเปิดเผย และต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภานะครับ วุฒิสมาชิกมีอยู่สองร้อยห้าสิบคน มาจากการสรรหาและก็การแต่งตั้งโดยดำเนินการตามหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีการดังต่อไปนี้นะครับส่วนแรกคือคสช.เนี่ยคัดเลือกผู้ที่ได้รับเลือกจากบัญชีรายชื่อที่ได้รับจากคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ได้จำนวนห้าสิบคน อีกส่วนหนึ่งคือคสช.คัดเลือกบุคคลจากบัญชีรายชื่อที่ได้รับการจัดสรรหรือว่าการสรรหาจากคณะกรรมการสรรหาสมาชิกวุฒิสภาให้ได้อีกจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คน ที่เหลืออีกหกตำแหน่งเนี่ยประกอบไปด้วยปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เชื่อแน่ครับ เชื่อแน่ว่าสวเนี่ยจะต้องไม่สนับสนุนบุคคลที่จะไปล้างผิดช่วยเหลือคนโกง หรือว่าจะลบล้างคดีโกงกับคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอันจะสร้างความขัดแย้งและก็ความวุ่นวายในบ้านเมืองอย่างรุนแรงนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยบุคคลที่สวสนับสนุนจะต้องเป็นบุคคลที่ได้คะแนนเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรด้วยเพราะ ถ้าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยมันจะเกิดปัญหาเสถียรภาพในการบริหารราชการแผ่นดิน ก็เชื่อมั่นแหละครับว่าบ้านเมืองเนี่ยมีทางออกที่ถูกต้องและก็เหมาะสมชอบด้วยรัฐธรรมนูญอยู่ แล้วก็จะไม่ยอมให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาแทรกแซงกำหนดการเมืองไทยอย่างแน่นอนนะครับ